รกเลยนะครับที่โทรศัพท์อนาทุกรุ่นมีนะครับผมแต่ iPhone ไม่มีก็คือเรื่องการ customization นะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนเป็นชาว Android user นะครับผมใช้มาอย่างแนวนานมากๆเลยนะครับซึ่งตั้งแต่เดือการมานะครับผม Android ชื่อเป็นแพลตฟอร์มที่มีการ customization เยอะกว่า iOS อย่างมากเลยนะครับผม customization หมายความว่านะครับไม่ว่าคุณจะวางแอปไว้ตรงไหนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเปลี่ยน gesture มันแบบไหนนะครับผมไม่ว่าคุณจะเปิด launcher แบบไหนอะไรพวกนี้นะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยใช้นะครับผมบางคนซื้อโทรศัพท์มาก็ใช้แบบเป็น Sto อกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนคีย์ นะครับผมเปลี่ยนเจสเจอร์ให้มันขึ้นลงเป็นแบบนี้นะครับผมไปทางซ้ายเป็นแบบนี้ไปทางขวาเป็นแบบนี้เนี่ย เราสามารถคอน sumize ได้หมดเลยนะครับผมผ่านทางแอปเลาชเชอร์นะครับผมถ้าเกิดคุณดูสภาพไม่ออกนะครับผมคุณคิดถึง iPhone นะครับถ้าเกิดเป็น iPhone เนี่ยคุณเลื่อนเมนูไลด์ไปเรื่อยๆก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าแอปเปลี่ยนหน้าแอปไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผมเลื่อนขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นกลับบ้านนะครับผมเลื่อนลงจากจอเนี่ยมันก็จะเป็นเซิร์ชนะครับผมเลื่อนลงมาจากข้างบนสุดเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อ notification อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมหรือไปซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นวิดเจ็ตต่างๆนะครับผมซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได นะครับผมคุณปรับให้แบบเลื่อนขึ้นแล้วคุณไปแอปนู้นแอปนี้นะครับผมซึ่งมันมอบเอ็กซ์เพล e ที่สสนุกสบายนะครับผมแล้วก็มีการปรับตัวเครื่องให้เข้ากับตัวเรานะครับผมแตกต่างจากทาง iOS นะครับผมที่เราต้องปรับตางตัวเครื่องนะครับผมซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า12มันก็มีทุกกัน4รุ่นนะครับผมเป็น iPhone 12ธรรมดา ,iPhone 12 max i p h o n e 12 pro แล้วก็ iPhone 12 pro max นะครับผมซึ่งทางแอ p เปิลทำดีมากๆอยู่เรื่องนึงนะครับก็คือว่าเขาใส่ชิปที่เป็น ันนี้ะครบผมแต่อย่างที่ผมว่าไปนะครับว่า iPhone เนี่ยยิ่งท็อปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็จะเป็นความพรีเมียมนะครับผมเออ่ความบิวคุณลิตี้อะไรพวกนี้นะครับหน้าจอที่สวยกว่าพวกนี้รวมถึงยังมีแรมที่มากกว่าด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่คร่าวๆนะครับซึ่งถึงแม้นะครับผมว่าคุณจะมองกลับไปเป็นรุ่นเก่าเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่คุณจะได้ประหยัดเงินมากขึ้นในการซื้อนะครับผม มันก็ทําไม่เหมือนกันนะครับผมมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันขนาดนั้นในเรื่องการใช้งานนะครับผมแล้วก็ทําให้คุณรู้สึกว่ามันเออมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะครับผมเช่นนะครับสมมติทาง Android เนี่ยเช่นซัมซุงนะครับผมแบรนด์เดียวเนี่ยก็ปีนึงออกมาไม่รู้กี่สิบรุ่นแล้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็แบรนด์เดียวนะครับผมมีทั้งซีรีส์โน้ตซีรีส์เอสซีรีส์เอซีรีส์เอ็มอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมยังไม่นับรวมอัลป์โป้วีโวกนี้หับผมเว่ย เอ่อพุ่งนั้นนะครับผมก็จะมีเทียร์แบ่งชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากได้สูงสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอยากได้ชิปรแรงๆแต่ถูกๆนะครับผมอยากได้กล้องดีๆนะครับผมอยากได้กล้องสวยๆถ่ายฟุ้งฟิงอะไรประมาณนี้หรือว่าอยากได้แบตเตอรี่อึดอะไรพวกนี้นะครับผมทุกอย่างเนี่ยมันมีแคตตาล็อกของมันไปหมดเลยนะครับผมซึ่งมันก็เลือกได้ไม่รู้จบเลยนะครับผมตามการใช้างานของคุณนะครับเช่นสมมติว่าคุณอยากจะถ่ายผีเป็นคนเนี่ยคุณก็ไป oppo นะครับผมคุณอยากจะแบบเออถูกๆอะไรประมาณนี้ก็ไป one plus นะคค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 รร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 ัััับบบบผผผมมมมมมใในนนนนนน performance galaxy ทีี okay, ่่่่โอออออเเเาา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 ากาะะากกกกกๆๆุุุ้้้้้ะะะะะะถิดดวณณณตงจหหหลลยยยช็็ปป s ไ คุณอยากจะแบบเออจดโน้ตนะ,ค,ะครับผมใช้เหมือนกับแท็บเล็ตในชีวิตประจำวันเนี้ยก็เป็นการซีโน้ตอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมซึ่งความแตกต่างระหว่างจำนวนรุ่นยังขนาดเนี้ยนะครับผมมันก็ส่งผลไปให้ตลาดมือสองเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมไอโฟนเนี่ยจะราคาตกช้าก,กว่านะครับผมแอนดรอยเนี่ยครึ่งปีหรือไม่ก็ปีเดียวเนะียไปแล้วนะครับผมราคาหายไปครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องเรื่องนี้ที่ผมชอบมากๆเลยนะคะรับก็คือการ multitasking นั่นเองนะครับผมทางไอโฟนเนี่ยเพิ่งจะมี iOS 14, ไอโฟน14เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเป็นเบต้าเน ใช้เรียนเพื่อใช้ก๊อปปี้อะไรต่างๆนะครับผมเพื่อจะใช้เป็นโน้ตอะไรพวกเนี้ยนะครับผมซึ่งจากที่ผมคุยมานะครับหลายคนก็แค่เปิด y t u t u นะครับผมแล้วก็ตอบไลน์นะครับผมเปิด YouTube ฟังเพลงนู่นนี่นั่นนะครับให้มันเป็นจอข้างนอกไปนะครับผมดู YouTube ไปนะครับผมเลื่อน Facebook ไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้งานหลากหลายได้แค่นั้นนะครับผมนอกจากนั้นทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมไม่สามารถเปิดแอปแบบ Facebook อันนึง IG อันนึง เฟซบุ๊กอัน Drive อน,นึ่งกูเกิลไรฟ์อันนึงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งที่คุณต้องทำนะครับเวลาคุณใช้งาน2แอปพร้อมกันก็คือว่านะครับคุณเข้าไปในแอปหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วคุณก็สวิชไปแอปหนึ่ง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 อะไรพวกนี้เออผมมองว่าเป็นสเต็ปที่ค่อนข้างจะน่าลำคาญนะครับผมซึ่งผมมองว่าไอซีพียูในไอโฟนสิบสองเองนะครับผมหรือว่าไอโฟนสิบเอ็ดโปรแม็กซ์นี่เองเนี่ย มันเร็วพออยู่แล้วนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาการดีไซน์เรื่องแรมของมันอะไรประมาณนี้นะครับผมแรมเมจเมนต์ของมันเนี่ยเขาอนจะแตกต่างจากทาง Android นะครับผมในทางกลับกันนะครับผมแอนดรอยเนี่ยมัน2จอสบายๆเลยนะครับผมใช้งานยังไงก็ได้นะครับผมเช่นตัว Galaxy Note 10ัลตราตัวนี้นะครับผมเวลาที่มันมีประกาศเนี่ยมันใช้งานสนุกมากๆเลยนะครับผมผมทำเป็นประจําเลยนะครับผมเวลาแบบว่าเออเรียนหนังสืออะไรพวกนี้นะครับผมก็เปิดไฟล์ที่อาจารย์เขาให้ไว้หน้าข้างบนหน้านึงนะครับผมแล้วก็จดโน้ตจดโน้ตจดโน้ตอะไรพวววววกกกกนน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 นีีีี้้้้้้้ะะะคครรััััับบบบผผผผผผมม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 มถาาาาเเเเเเเิิิิดดดด่่่่่ปปปปปปป็็ยยยสสสตตตตไไไฟลลลลล์อออออูงงจจโโแแแแ I, ดูสับแอปมาเขียนพิมพิมพิม,พมสับแอปมาดูสับแอปไปพิมพิมพมิอะไรพวกนี้มันก็น่าจะน่าลำบากมากเลยนะครับผมอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับหล,ล,ลาไลคอลก็สไลด์ไอจี IG, พร้อมกับเฟซบุ๊กด้วยกันนะครับผม หลายๆคนนะครับเปิดทั้ง YouTube เป็นจอลอยจอหนึ่งนะครับผมแล้วก็ Facebook อันนึงนะครับผมแล้วก็เป็น Facebook Page อันนึงไว้ตอบลูกค้าด้วยนั่นเต็มไปหมดเลยอะไรพวกเนี้ยนะครับผมการใช้งานมันหลากหลายมากกว่าจริงนะครับแล้วอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนเนี่ยมีปัญหามากๆเลยนะครับผมแล้วหลายๆคนกัด Apple ตลอดเลยนะครับคือเรื่องพอร์ตนะครับผมทาง Android นะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่น Win N ไปรุ่นแบบไฮเอ็นอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซื้อรุ่นถูกมากๆๆๆนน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 ะะะะะะคคคครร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 รััััับบผผมมมมมมซืืื้้้้้้ออออออุุ่่่่่่่ปปปดดดเเเเเจสไไไาาณณีีีีงงงแแลลววถึิยยยทใชู เรียกว่าทุกรุ่นนอกจากนั้นนะครับผมมันเป็น USB C กันหมดแล้วนะครับผมคุณสามารถเอาสายสายเดียวนะครับผมออกไปนอกบ้านได้สบายๆเลยนะครับจะต่อกับโทรศัพท์เครื่องไหนๆน,นะครับผมจะให้เพื่อนยืมจะให้คนอื่นยืมอะไรพวกนี้มันสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับผมแล้วก็สะดวกมากๆเลยด้วยนะครับไม่ต้องมีสายอันนึงไว้โทรศัพท์นะครับผมสายอันนึงไว้คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้น,นะคะรับผมเวลาที่ชาวแอนดรอยเขายืมสายชาร์จเขาก็ยืมสบายๆเลยนะครับผมซึ่งแตกต่างโดยสิน้นเชิงกับทาง iOS นะครับผมต้องบอกก่อนนี้นะครับว่าถึงแม้ Apple จะเป็นนแบรด์แรกนะคร<แบ>ับผมที่ ปรับโดนุ๊กของเขานะครับผมไม่ให้ใช้ USB C เป็นเจ้าแรกเลยว่าได้นะครับผมแม้ปุ๊บโปรปีส0 1 6ันนะครับผมมี USB C 4พอร์ตนะครับผมนอกนั้นไม่มีพอร์ตอะไรเลยนะครับผมสมัยนั้เนี่ยยังมี USB 3.0ยังมีอะไรในโนบุ๊กปกติอยู่เลยนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายหลายคนก็ยังปรับตัวไม่ทันนะครับก็ซื้ออะแดปเตอร์กันกระจุยเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับแม้แต่พัดลมไฟฟ้าเล็กๆนะครับผมพัดลมเป่าหน้าพวกนี้มนันยังเป็น USB C เลยคีเคยวิวสภาพนะคกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นเท้าเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น USB C กันหมดแล้วนะครับผมมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปหาเพื่อนนะครับผมหรือว่าคุณไปยืมที่ชาร์จเพื่อนเนี่ยไม่ใช้ iPhone ด้วยกันเนี่ยลำบ,บาก,ะะม,กม,ขขามากเลยนะครับผมแล้วอีกเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากด้วยนะครับก็คือการที่มีแอปแบบไม่จำกัดเลยนะคระัััััับบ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 บคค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 ุุุณณณจจจะะะะะลลลลงงงงแไไไไไหหหหนนนนนนกก็็็็ดดดดด้้้้รรรรรรโโโผผ่่่่่าาาาาา Play APK Store เเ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 ขขปปวววพืืือออตมมมใใส เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับมันก็มีข่าวกับ e p i c Games นะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของ f o r t n i t e อยู่ในที่เขาเล่นตุกติกแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลก็เลยเอา f o r t n i t e ออกจาก App Store อะไรประมาณนี้นะครับผมคนที่ใช้ iOS อยู่นะครับผมแล้วต้องการจะเล่น f o r t n i t e อะไรประมาณนี้นะครับผมต้องการจะโหลดในระยะเวลานั้นๆเนี่ยก็เรียกว่ามันจบเพลเลยนะครับผมเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณไม่สามารถไปโหลดมาจากที่ไหนได้เลยนะครับผม คุณไม่สามารถเข้าเว็บ f o r t n น t e แล้วคุณโหลดเกมมาได้นะครับคุณไม่สามารถโหลดเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็จัมเข้าไปใน iPhone ของคุณได้นะครับผมซึ่งมันแตกต่างกันคนละขั้วกับทาง Android เลยนะครับผมเออ Android เจอปัญหานั้นจริงนะครับผมซึ่งทาง e ี i c g a m e เสียเข้าก็ไม่หวเหมือนกันนะครับผมก็ถอด Fortnite ออกจากในตัว Play Store เหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะคุณจะมี Android หรือคุณจะมี iOS เนี่ยใน App Store หรือ Play Store นะครับผมไม่มี Fortnite อยู่ในนั้นเลยนะครับผมแต่สิหรันี้ Android ทําได้นะครับผมก็คือว่าคุณเข้าไปในเว็บ Fortnite นะครับผมแล้วคุณก็โหลด f o r t ไ i t e ที่เป็นไฟล์ APK ออกมาเข้าไปในเครื่องเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่านะครับผมมันก็เป็นเรื่องที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ เวลาผมมองกลับไปทาง iOS เนี่ยถ้าเกิดว่ามีแอปแบบไหนนะครับผมที่มีมีปัญหาแบบนี้นะครับผมอะไรที่มันแบบตามรอยอีพีเกมส์แบบนี้เนี่ยก็คือจบเห่เลยนะครับผมถ้าเกิดยังมีแอปอยู่ในเครื่องตอนนั้นเนี่ยก็ยังดีไปนะครับผมอาจจะเล่นได้ระยะเวลานานหน่อยนะครับก่อนที้เขาจะเลิกอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับผมจะฝั่ง Android เนี่ยไม่ใช่นะครับถูกถอดไปจาก Play Store แล้วเนี่ยก็ยังสามารถโหลดเล่นได้นะครับผมเส้นทางอีพีเกมส์นะครับเขาก็เห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องไปผ่าน Play Store ก็ได้นะครับผมเพลย์สโตงงไปอร์ก็ไี้นะครับผมอ้วทเองเลยนะครับคราวนนีี้เ่ยพอมันบายพาาาาาสทุกอยย่่งแล้วววนะคครับผมมมห คุณไม่โดนจํากัดโดยรีเจนนะครับผมบางทีเนี่ยแอปในเมืองไทยหรือรีเจนเซาท์อีสต์เอเชียอะไรพวกนี้มันไม่มีนะครับผมแอปแบบนี้มันไม่มีนะครับผม แต่ฝั่งยูโดฝั่งทางจีนฝั่งทางเกาหลีใต้อะไรพวกนี้มันมีนะครับผมคุณอยากได้แอปพวกนั้นเนี่ยคุณแค่เข้าไปในสโตร์ของเขานะครับผมเช่นคุณอยากได้แอปที่ผลิตโดยจีนอะไรประมาณนี้นะครับผมแอปที่เป็น developer จีนเนี่ยคุณก็ไปเข้า Play Store ของปลายตู้นะครับผมแล้วคุณก็โหลดมาอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็ใช้ experience ที่แตกต่างกันไปนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเปิดแล้วกทันของคุณนะครับในการใช้งานโทรศัพท์ของคุณนะครับผมทำให้คุณสามารถใช้งานโทรศัพท์ได้หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนจจะะะมมมมออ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 งงงขขข้้้าาานนนนนคคคคคคครรรรรัััับบบกกืืพิิวเเเตต์์ุณผใ่แทึ ครับผมหลายๆคนเพื่อนที่ผมรู้จักเนี้ยเวลาทางานอะไรต่างๆนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะผ่านโทรศัพท์ทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตอบลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทําไฟล์ PDF นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแต่งรูปเล็กๆให้น้อยอะไรพวกนี้นะครับผมใช้งานในชีวิตประจําวันพวกเนี้ย เออ่การใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยลงเรื่อยๆๆๆนะครับผมผมเข้าใจนะครับว่าทาง iOS เนี่ยเขาไม่ได้ค่อยอินเทอร์แ c คกับคอมพิวเตอร์เท่าไหร่นะครับผมเวลาที่คุณเสียบต่อกับคอมพิวเตอร์ Windows นะครับผมหรือว่าจะเป็น Mac เองก็ตามพวกเนี้ยอยากจะโยกอะไรต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปภาพอะไรพวกเนี้ยเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับค่อนข้างจะทำได้ยากมากเลยนะครับถ้าเกิดคุณต้องการจะเอา iPhone ของคุณนะครับผมอินเทอร์แ c คกับตัว Mac ของคุณเนี่ยมันต้องผ่านแอป iJou นะครับผมซึ่งมันก็ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องเท่าไหหรรรร่่่เเลลยยยนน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 นะะะคคคคััััััับบบบบบผผผมมมมมมช้้าแโโโอออดูใุกกสงงึ แล้วนะครับผมทุกอย่างมันอัพไปโดย iCloud นะครับผมสิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมใช้ Google Drive นะครับผมผมจะโยนไฟล์อะไรนะครับเข้าคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ให้มันใหญ่ๆพวกเนี้ยผมแค่โยนไฟล์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโออะไรที่ผมอยากจะลงนะครับผมขึ้นไปบน Google Drive นะครับผมแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์โหลดเอานะครับซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่านะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะครับผมบ้านผมมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วนะครับผมมันสามารถอัพโหลดได้เร็วดาวน์โหลดได้เร็วอะไรพวกเนี้ยนะครับผมหลายๆคนเนีี่ยเเเน็ตบบบาทแ30 20มมกก ร้อยเมกอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็เออ่บางทีเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโหลดช้านะครับผมซึ่งมันกินเวลาครับซึ่งถ้าเกิดคุณลองมาใช้ฝั่ง Android นะครับผมการอินเทอร์กับคอมพิวเตอร์เขามีหลายแบบมากๆเลยนะครับตามแบรนด์ไปเลยเขาจะมีซิกเนเจอร์ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Samsung เองของ Huawei เองของ Oppo เองของ Vivo เองอะไรก็มีหมดนะครับผมซึ่งเบสิกแล้วนะทุกอย่างเนี่ยเออ่ถ้าเกิดว่าคุณต่อโทรศัพท์ Android ของคุณที่กับคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ Windows เนี่ย มันจะเหมือนกับแฟลชไดรฟ์เลยนะครับผมทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าคุณจะแอคเซสยังไงก็ได้นะครับผมแอคเซสเข้าไปในเมมโมรีการ์ดของคุณก็ได้นะครับผมแอคเซสเข้าไปในความจำตัวเครื่องของคุณก็ได้เลยประมาณนี้ซึ่งมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวแล้วนะผมส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเอ่อจากที่ผมลองมานะครับผมซัมซุงเด็กเสียงเขาก็จะโอเคนะครับในรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็คือว่ามันเป็นไวเลสแล้วนะครับคุณคุณจะฟีเซนต์งานคุณจะอะไรผ่านเอ่อสมาร์ททีวีของเคานะรับผม จะผ่านคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมที่มันมีอินเทอร์เน็ตวงเดียวกันเลยตรงนี้ผมมองว่ามันโอเคนะครับผมการใช้งานแบบนี้ถึงแม้ว่าตัวผมเองจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับผมแต่ผมมองว่ามันก็มีประโยชน์นะครับในการพรีเซนงานในการประชุมงานใดต่างๆในห้องประชุมนะครับซึ่งผมเข้าใจว่านะครับผมทางไลป์เปิลเขาไม่อยากทิ้งโปรดักต์เอเซอร์เซียลเล็กๆของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังหรือว่าพวกคีย์บอร์ดพวกเมาส์อะไรก็ตามนะครับก็ตัวไอโฟนเนี่ยก็เลยต้องใช้ Lightning ต่อไปนะครับผมถ้าเกิดคุณเเเเห็็นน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 นคคคคคคลลลิิปปปปีีีี้้้้้รรรรรรรวววกกกไไไไไะะะะะัััััััับบบบบผผผผมมมมมสสสสาาาถดดดดท่่่0.75ยยจฟงงขึอแ